ครับคุณแอเพื่อชีวิตครับวันนี้มาเยี่ยมสวนเพื่อนสาวนะครับเพื่อนสาวคนสวยนะครับนะกับเพื่อนชายนะครับนะครับชีวิตธรรมชาติธรรมชาตินะครับเกษตรพอเพียงนะครับเหมือนชื่อช่องกุณแอดเลยครับเกษตรเพื่อชีวิตครับเพื่อชีวิตจริงๆกินอยู่ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เด้โอกาสมาเยี่ยมเยือนนะครับ ครับดูโอ้โหใครอิดช้านะครับไปทําตามได้ค่อยทําไปเรื่อยๆนะครับมีที่มีทางนะครับเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับมีบ่อปลาโอ้โหดีเลยยูเร,เรทรงการแต่บ่ได้กลับมาดอกเดดเดดมาวัวานที่สิบหกหมดแล้วเดี๋ยวครับกล้วยคือใหญ่ๆใกล้แก่แล้วใกล้แก่แล้วดูครับมีหลายหลายพันธครับกล้วยที่นี่ นะครับอ่านะครับบ้านสวนของเพื่อนโอนะครับอ่าบรรยากาศบรรยากาศบ้านๆที่สวยมะพร้าวบัวแดงก็ยังมีในตาพูนโอ้นี่แหละของแท้ต้องปลูกบัวแดงนี่แหละมันแกงได้กินได้เฮ้ยเออไห้จูกันนี่หนูพริกบัวพริ้หลายนี่เก็บไปขายได้เท่าบนนี้หรือปล่อยให้มันหลวงมันลรนอยู่นี่โอ้ย S 1> <S 1> <S <S เดี๋ยวกินจะขายเชอรี่ก็มีอืเลี้ยงเชอรี่นี่แล้วขายได้กำไรดีห้าสิบบาทได้นอ้อยเดียวตอนเนี้ยอยู่ในตลาดอันนี้เขาแค่ได้กินเองพอเพราะว่าเขากินพอเขากินเขาก็ต้องเลี้ยงเองเขาไม่อยากเป่ง <บะ S 2> ผู้เฒ <ถา S 2> <ม>่าต้มมาให้ถุงหนึ่งอยู่ในตู้เย็นจองฟิตอยู่ตอนนี้ได้หาเดือนงงแล้วกินเพราะท่านถุงใหญ่แล้วก็มาฝากอิจฉามไหมครับอิจฉามายุงยางนาครับครบทุกอย่างเลยนะครับ สนใจมาดูงานได้นะครับที่บ้านหนองกรุงธนสารตนนําบลหนองกรุงธนสารอำเภอปูอเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับหมู่บ้านนี้มีหลายเกษตรกร,ร,กรทําอาชีพหลายอย่างนะครับมีปลูกแตงโมแตงล้างนะครับส่วนกเกษตรส่วนผสมนี่ก็เยอะนะครับผสมประสานอยากกินอะไรก็ปลูกเหลือกินก็ขายนะครับมีทุกอย่าง,<อ>งเลยแล้วรุดต่อไปสิขึ้นใหม่โอ้โห มะละกอจวงนี้แพงมากมะละกอหมอว่านไปซื้อมาไว้นห็นเมี่ยหน่วยยี่สิบบาทตัวมีมีนจะหน่วยยี่หบาทหน่วยสิบบาทหน่วยสิบาทนี่ต้องซื้อสองหน่วยจะไดตำได้คกหนึ่งเออโ้นี่แล้วที่ระลึกเป็นไรุ่นโยกเอออนนี้แล้วมาทานสวยๆอันนี้กำลังปลูกขยายไม่ผักติ้ว ก๋กเตียวจิ้มจูตุนเชอรี่โอ้โหขบหมดเลยฝรั่งแมงคือลงกินใบครับเตียงนอนเกษตรอินทรีย์ชีว่าวิถีเลยเนื้อใส่กินสดไปนวดเด็กกินหมาท่อกระหอตะหมากไว้อยากกินกินเลยอย่าพูดอีกเื่องตัดตัดลงตัดลงเป็นปุ๋ยอย่างเดียวแล้วเราต้องเย็งอย่างเดียมันเก็บขาอยู่คุณนี่ครับเป็น อ๋อถากขยันเนี่ยถากถากก็ถากเอาเลยถากง่ายง่าะถากน้ำปลาถือถากกันจองถากการจองอันนี้บอกกุ้งกุ้งฝอยเลี้ยงได้บพราะแจได้จ้รดุลเนี่ยกุ้งฝอยรองเดี่ยวนี่กุ้งฝอยก็เพิหนัาลงได้อันตอนปีใหม่เนี่ยเจ้าของเบี้ยพันไม่ได้ใส่ไม่ใส่เอาอยู่ใองลาดนี่แหละเราผมาขยายเอาเออโอ้บ่อเลี้ยงกุ้งอันนั้นเลี้ยงดองเลี้ยงกบเดี่ยวทั้งันนี้ กำลังอันเทพไว้หวเอากบมาลงครับกขบประเทศไหนมาอไอติชองว่าต้นกุ้งนะครับไม้เนื้อแข็งหายากครับตอนเนี้ยต้นนี้สามคนโอบได้นะครับโอ้โหมีต้นหนึ่งครับมีสองต้นต้นกุ้งใหญ่ต้นกุ้งใหญ่ครับโอ้โหรอดแรกกันเลยอืมฮึฮึโอ้ ต้นอยู่บ้านพอลุงเพื่อนก็นอยู่นกต็ตกหวานก็ใหญ่กว่็ดีน่อยนึงอาจจะปลูกกันตัวช่วงปีหนึ่งนี่แหละกันปลูกไว้หลังสะเพกันค,คุณสะเป็นกระตาบวชเพื่อนหญาหวานละเอยดใส่เลยมะพร้าวหอมๆหมว,าวานๆจัดไปจัดไปโอ้โหน้่นแตก <c oughs> <c oughs> น้ำมะพร้าวแตกน้ำบริสุทธิ์แตกแล้ว <c oughs> เนี่ยอ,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 อ่อนๆมันหวานอ่ะโอโ้โหพอ,โอโดีครับสวัสดีพี่ยูคุณเอาเลยโอเคอครับโอ้โหมันหวานครับผมมันหวาน